วิน ดีเซลเปิดอกครั้งแรก สาเหตุเปิดประเด็นไฟเดอะร็อกกลางกองถ่ายหนัง Fast 8 หลังจากมีข่าวว่าวิน ดีเซลและเดอะร็อกทั้งคู่มีข่าวเกาเหลาผิดใจกันมาสักพัก ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเป็นกังวลกันว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะส่งผลกระทบต่อการสร้างภาพยนตร์แฟรนไชส์ Fast and Furious ภาคต่อๆไปหรือไม่ รวมถึงแฟนๆ Fast จะยังได้เห็น The Rock กลับมาร่วมแสดงในบทบาทลุคฮอปใน Fast and Furious 10 และมาร่วมปิดฉากจบสวยๆไปกับครอบครัวทีมซิ่งใน Fast and Furious 11 อีกหรือเปล่าโดยวิน ดีเซลที่เป็นทั้งนักแสดงนำและผู้อำนวยการสร้างก็ได้เล่าว่าจักรวาลหนังภาคหลักนี้จะมีต่ออีก 2 ภาคนั่นก็คือภาค 10 และภาค 11 คาดว่าจะเข้าฉายในช่วงปี 2023 และ 2024 ตามลำดับ ปิดฉากกว่า 2 ทศวรรษที่หนัง Fast and Furious ได้โลดแล่นอยู่ในวงการหนังแฟรนไชส์ที่โด่งดังไปทั่วโลก ซึ่ง Fast 9 นี้จะเป็นเพียงการปูพื้นไปสู่เรื่องราวการผจญภัยครั้งสุดท้ายของตัวละครในเรื่อง โดยอัปเดตล่าสุด หนังได้ถ่ายทำเสร็จไปแล้วภาคหนึ่ง ส่วนอีก 2 ภาคอยู่ในขั้นตอนเริ่มดำเนินการสร้างเร็วๆนี้ โดยวางแผนว่าจะฉายแบบปีละภาค โดยไม่ต้องรอปีเว้นปี รวมถึงเมื่อจบ Fast and Furious ภาคหลักนี้แล้ว จักรวาล Fast and Furious จะยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวละครใหม่ๆ หรือเป็นภาคแยกของตัวละครหญิง รวมไปถึงในอนาคตอาจจะไป crossover กับ Jurassic World หรือ Transformer จริงหรือไม่ อันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ และถ้าเราย้อนกลับไปในปี 2016 ระหว่างถ่ายทำหนัง Fast and Furious 8 อยู่ๆ The Rock ก็ได้โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียทำนองว่าในการทำงานหนังเรื่องนี้ เขาปลื้มนักแสดงหญิงในเรื่อง แต่ไม่ค่อยปลื้มนักแสดงชาย เพราะคนบางคนเที่ยวสั่งคนอื่นทำโน่นทำนี่ แต่ที่จริงแล้วตัวเองต่างหากที่อ่อนหัด สุดท้ายสำนักข่าวหลายแห่งจึงยืนยันว่านักแสดงชายที่ The Rock หมายถึงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นดารานำอันดับหนึ่งของภาพยนตร์ชุด Fast อย่างวิน ดีเซลนั่นเอง โดยตอนนั้นสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือของ The Hollywood Reporter บอกว่า The Rock ไม่พอใจวิน ดีเซลอย่างรุนแรง จากเรื่องเวลาที่ทั้งสองต้องถ่ายทำหนังด้วยกัน วิน ดีเซลมักจะใช้เวลาส่วนตัวอยู่ในรถเทรลเลอร์นาน จนมาเข้าฉากสายอยู่บ่อยๆ ซึ่งปัญหาคราวนั้นก็ทำให้ระหว่างเดินสายโปรโมทหนัง ทีมงานต้องจัดให้ทั้งคู่อยู่ห่างๆกันให้มากที่สุด และถ้าผู้ชมได้เห็นเขาอารมณ์ขึ้นในหนังเสมือนจริงแล้วล่ะก็ ใช่เลยค่ะ เขากำลังอารมณ์เดือดอยู่จริงๆ จากนั้นอีก 2 ปีเขาก็ได้เผยว่าเขากับวิน ดีเซลได้เปิดอกคุยกันอย่างลูกผู้ชาย และได้ตระหนักว่าทั้งคู่มีมุมมองและแนวทางการทำหนังที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และไม่ว่าต่อไปจะได้ร่วมงานกันอีกหรือไม่ แต่อย่างน้อยเขาก็ดีใจที่ได้เคลียร์ใจกัน อย่างไรก็ตามล่าสุดในการให้สัมภาษณ์กับ Men's Health ดีเซลได้เปิดเผยเบื้องหลังของปัญหาคราวนั้นว่า เขาตั้งใจยั่วยุให้ เดอะร็อกโกรธ เพราะคิดว่านี่คือวิธีที่จะทำให้อดีตนักมวยปล้ำ WWE อย่าง The Rock แสดงบทบาทได้ดีขึ้น ซึ่งวิน ดีเซลในวัย 53 ปีได้บอกว่า ที่เคี่ยวเข็นไปทั้งหมดก็ด้วยความรักล้วนๆ เพราะตัวเขาซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังแฟรนไชส์นี้ ต้องการให้ดเวย์น จอห์นสันสวมบทตัวละครฮอปในหนังแบบที่เขาต้องการ โดยลบภาพจำในฐานะเดอะร็อกนักมวยปล้ำออกไปจากหัวคนดูให้ได้ จึงต้องเคี่ยวเข็นและแอบโหดไปบ้าง แต่ในที่สุดดเวย์น จอห์นสันก็ทำได้สำเร็จ ซึ่งเขาภูมิใจมาก ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันแล้ว โดยเมื่อปี 2019 The Rock ยังเคยได้อัปโหลดคลิปผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุเนื้อหาใจความออกมาขอบคุณในน้ำใจของวินดีเซล พร้อมเล่าถึงการสนับสนุนและพาตัวเขาเข้ามาร่วมในแฟรนไชส์ Fast and Furious ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว พร้อมทั้งบอกใบ้ว่าเขาอาจจะกลับมาเข้าร่วมในภาพยนตร์ภาคหลักอีกครั้ง โดยข้อความที่ว่า แล้วเจอกันทอเรโต
I'll be seeing you soon, Toretto.
ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆจากวงการ Fast and Furious ที่เรานำมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้ชาว FC ทุกท่านกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ได้ดูก่อนใคร